ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบกับเบ้นเนอร์เด้อจ้าเบ้นเนอร์สิพาพี่น้องมาเก็บหมากบัวเด้อจ้ามางมหอยนี่จ้ามีหมากบัวพี่น้องตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดป่าบัวแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งเอานี่สวยสวยพี่น้อง เดี๋ยวเบ้นเนอร์สิพาไปเก็บเอาหมากมันมากิน ดอกบัวก็งามพี่น้องเบิ่ง อู้บรรยากาศ
บ่บ่
นี่ มุดเอาไหนมันก็ได้เบ้นเนอร์เคยเอาอยู่นี่เด้ดอกบัวพี่น้องดอกบัว กำลังงามๆเอาไปไว้ถวายพระก็ได้พี่น้อง หมากบัวอยู่ข้างในปุ่นเราต้อง
โอ้ยเขาก็ทั่วเลยต้นแหม
โดดน้ำเข้าไปเอา
เพิ่นเขาหาบอกบ่อยู่พุ่น
เดี๋ยวมันเนอสิพาไปเบิ่ง
เพิ่นต้นหนาว
อยู่ไสพ่อ
เพิ่นนี้เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเลาะโคกำสาพุ่น
โอ้มีคนเอาอยู่ตัวนั้นนั่นเพิ่นเฒ่าเหลืออยู่
โอ้ย มันสิมีบ่ล่ะ
อันนี้ก็เป็นบึงนะจ๊ะบึงของหมู่บ้าน มันเอาไปถ้าหาปลาหากินนี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นน่ะเขาทั่วเอาอยู่พุ่น
สำหรับคนในหมู่บ้าน กินอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องบ่ต้องซื้อบ่ต้องหยังบ่ต้องใช้เงินก็อยู่ได้พี่น้อง
มีบ่ล่ะ
มีความสุขที่สุดก็คือบ้านเรานี่ล่ะ
แม่นเขาทั่ว
พู้นน่ะ เราก็ได้แล้วเด้อพี่น้อง หมากบัวบ้านเราจะสกินโชว์ เด็ดมาใหม่สดๆใหม่ๆร้อนๆผู้ใดอยากมาเบิ่งเบ้นเนอร์กินเอาเด้อจ้ะนี่แบบนี้พอหวานๆนี่แหละจ้ะ หวาน ปลากระไรพี่น้องกำลังเข้ามา ในป่าบัวพี่น้องตอนนี้ งามงามพี่น้องเบิ่งเอาจ้ะ เราก็ได้แล้วเด้อพี่น้อง หมากบัว ตอนนี้เราลงเข้าไปในป่าหมากบัวเด้อค่ะพี่น้องหอยเชอรี่ก็มีพี่น้อง
มันก็มีก็หลายอยู่
เดี๋ยวนี้มันอึดแล้วหายากตะกี้นี่หลาย โอ้นี่เด้หมากนึง หอย
เหนื่อยจัมโบ้
ซ้ำนี่ล่ะ ได้บ่ คุณนะเพิ่นก็มาหาคือกัน บึงใหญ่พี่น้องบึงหากินของชาวบ้าน
นั่นๆๆๆต้นน้ำ
โอ้นี่เด้นี่เด้พี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้
ตัดมา
นั่นนั่น โอ้เรียนเลยสิโอ้ยสวย
ครับ
เอาได้แล้วจ้า มาจ้ะคุณเอาหมากบัวพี่น้องมาเก็บนำกันเร็วๆ
ผู้ไปเรื่อยๆอยู่หัดคนลงดู
เก็บหมากบัวนำกัน ทางใดฮะ
ไปคนลง
มันสิมักหลีอยู่ดอก พี่น้องเว้นเนอร์พาหากินแบบนี้แหละ มีบักหอยก็กินบักหอย โอ้ ซุปเปอร์วาเลนไทน์มาเองเลยนะคะวันนี้
อู้บ่
แม่นี่เป็นจังได
อ่อน
ได้พ่อ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเว้นสิเก็บ
เดี๋ยว
เฮาสิไปเอาหมากนั่นเด้อพี่น้อง เฮาสิเฒ่าเรือไปมันยากแท้ดิคันบ่ลงน้ำ เก็บบ่ เดี๋ยวเบ้นเนอร์ขออนุญาตเก็บหมากบัวก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านสิไปโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใด เดี๋ยวมารอติดตามเลยเด้อจ้า เอาพี่น้อง อันนี้ก็คือหมากบัวที่เบ้นเนอร์งมได้แล้วเด้อจ้า นี่ในกระสอบก็มีอีกได้ทั้งหมากหอยเชอรี่ หลายๆพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้อง ไปเพียงแค่นี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปไสรอลุ้นรอติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบ้นเนอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย